สวัสดีค่ะ พบกับโบสาวบ้านสวนในพรรณไม้สไตล์ b bow นะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไม้สายเขียวในตระกูลของอโกลนีมาอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกค่ะ ต้นไม้สายเขียวต้นนี้มีชื่อว่าเกล็ดมรกตค่ะ จะมีลักษณะใบสีเขียวนะคะ ซึ่งก็ให้ลายปนกับสีขาวนะคะ ก็จะดูสวยเด่นเป็นพุ่มเป็นกอได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เกล็ดมรกตจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลักษณะใบจะเป็นแผ่นใบสีเขียว และมีรอยประสีขาวแต้มขึ้นทั้งสองด้านของใบ ลักษณะลำต้นตั้งตรง กาบใบสีขาวจะห่อหุ้มบริเวณต้นไว้รอบๆลำต้น ใบจะเป็นลักษณะใบเดี่ยว ขอบใบเรียบ ปลายใบแหลม โคนใบสอบเข้าหากัน ลักษณะของเกล็ดมรกตเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย และสามารถแตกกอได้ไว ลักษณะต้นแข็งแรง ซึ่งถ้าเทียบกับไม้ในตระกูลเดียวกัน ต้นเกล็ดมรกตก็จะมีขนาดลำต้นที่ใหญ่กว่า ต้นเกล็ดมรกตนะคะ ก็เป็นไม้ชอบแดดรำไร ปลูกได้ในดินร่วนระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ให้น้ำทุกวันนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ วิธีที่เรานิยมทำกันมากที่สุดก็คือการแยกหน่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นเกล็ดมรกตเนี่ยเวลาเขามีหน่อใหม่ขึ้นมา เขาก็จะมีรากของหน่อใหม่เนี่ยชัดเจนมากนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ เรานิยมปลูกเกล็ดมรกตเป็นไม้ประดับนะคะ และก็นับว่าเป็นไม้มงคลในตระกูลอโกลนีมาที่ได้รับความนิยมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นไม้สีเขียวหรือว่าเป็นไม้สีตัวอื่นๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงไม้ในตระกูลอโกลนีมานะคะ ตัวนี้นะคะโบก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็สามารถแตกกอได้ไวนะคะ ถึงจะไม่มีสีสันเหมือนตัวอื่นๆนะคะ แต่เขาจะให้ทรงพุ่มที่สวยมาก ยิ่งเราตัดแต่งกอเขาแล้วเมื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย ลักษณะทรงพุ่มแน่นสวยมากค่ะ รับรองว่าสวยไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นไม้สวยๆนะคะ ที่โบนำมาฝากเพื่อนกันในคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากปลูกหรืออยากสะสมก็จัดได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ